ธุ สาธุ อะยัง อุทะกัง จลาธะรัง น้ำอันนี้นาใสก็มาใส เย็นก็มาเย็น บ่อุ่นบ่ขุ่นบ่สาบหญ้าเยื่อ หากทะลองดี อันนางบุตตาและบุตรีหากไปอาบตักมาเป๋นเจื้อน้ำแม่มหาคงคาใหญ่กว้าง แม่นว่าเจ้าได้ไปจำระล้างสะสง จะได้ไปจำระองค์ลูบไล้กิ๋นอิ่มได้หากมีแรง น้ำอันนี้นาใสก็มาใส เย็นนาก็มาเย็นเผียบเปียงดั่งแผ่นแก้ว ก่อนเจ้าได้กิ๋นแล้วก็หากใจ๋ยาวตันที บุญเจ้าเมีย จึงได้ประโปกกิ๋นหื้อหายโศกและหายเหงา กิ๋นหื้อหายมัวเมาลำบาก กิ๋นหื้อหายตุ๊กข์หายยาก กิ๋นหื้อเป๋นยูกเป๋นยา ในเนื้อในต๋นตั๋วแห่งเจ้า แม่นว่าเฒ่าหนุ่มก็ได้กิ๋นน้ำอันนี้แล้วก็หากใจ๋ยาวตันที รสมันมีเผียบเปียงดั่งก๊วย เจ้าไปกิ๋นน้ำยังห้วยก็เหม็นสาบใบตอง เจ้าไปกิ๋นน้ำยังหนองก็เหม็นสาบเยี่ยวจ๊าง ข้าขออารังเจิญ 32 ขวัญแห่งเจ้า ขอเจิญ 32 ขวัญสลีดวงแห่งเจ้า มากิ๋นน้ำบ่อสร้างออกจืมสายก่อนเต๊อะ